เร็วๆกันไกลเร็วเร็วเร็ว
ฟุกเอ้ยฟุกเอ้ยพี่ เปิดน้ำ เดรสสาวอวบลูกรีวิวส่งฟรี 3,900 บาท มาดูกันว่าฉ่ำไหม
ป้ายนี้นะจ๊ะ
เพนกวินฟ้าเพนกวิน มา โอ๊ยถอยหน่อยเพราะว่าทั้งยาวและใหญ่นี่โอ้ยโพลี่ค่ะตัวแรกโพลี่ดอกแขนยาว
โอรี่
แขนยาวแล้วก็ยาวเลยเข่าด้วยตัวนี้นะคะเป็นโพลี่เด้งดึงดังสี สวยมาก
รีนินรีนิน
โอ้ยตัวนี้แขนระบายแขนกระดิ่งด้วยลูกค้าท่านเรียบนะสวยเลยอ่ะมันไม่เรียบเท่านั้นเองพี่ฟุกมาถือมาพี่เอง ตัวนี้ก็
อีแล้วเหรอ
เด้งเหมือนกันพี่เอง
พี่อีแล้วเหรอ
อุ้ยสวยตัวนี้
อ่ะมึงถือฝั่งนี้
อุ้ยโทษ
นี่ลูกค้า
มือระวังปิดกล้อง
ไม่ปิดไม่ปิด
สวยมากนี่เคลลี่ค่ะสะดุ้ง ลูกค้าสะดุ้งเยอะมากเลยนะ
นี่สะดุ้ง
นี่ก็สะดุ้งแขนยาวนะคะ นี่ก็สะดุ้งเหมือนกัน ควรเอาหนูบอกเลยเพราะว่าหนูเอามาเซลล์ตัวนี้ปกติ43นะคะเอามาเซลล์ให้แล้วนะ
เคลลี่
สะดุ้งเหมือนกัน
ใหม่มากนะป้ายนี้ดู
น่ารักสวยยาวใหม่เนี่ยแบรนด์อีกแล้ว
นี่ ผ้าเขาใหม่มาก
ใครพลาดกระสอบนี้ไปนี้ไม่ได้เลยนะนี่เจสสิก้าค่ะ เดรสเชิ้ตค่ะ จัมสูท
วันนี้วันศุกร์เลยครับพี่เด็กก็วันเสาร์แล้วนะ
วันนี้วันพฤหัสค่ะ
เอาเหรอ
ซาร่า แขนยาวเยอะดี มารีบเหรอรีบไปเที่ยวเหรอ รีบเหรอรีบมากปะ
มัดกิ๊บ
ไม่
ชีฟอง
นากิไว้อยู่ครับ
โอ้แขนโอ้
นี่สวยมาก ยังไงตัวนี้ยังไง ปักเลื่อมค่ะชีฟองอ่ะต้องแย่งกัน ปักเลื่อมชีฟองป้ายห้อยค่ะ
ผิดข้างครับ
ถูกแล้ว ดูดี บ๊อบบี้ค่ะ ข้างหลังเป็นนี้ โอเนวี่ตัวนี้ผ้าเลยอน นี่ก็เรยอนอีกแล้วคอลิดค่ะ เอาเลยพี่ตา
เอาเลย
เกียร์กันอยู่
ไม่หนูยังจับทรงไม่ได้เลยอ่ะเจอละ เรยอนค่ะ
มีใครสนใจกระสอบรีวิวไหมครับผม
มากสวยมากผ้าใหม่
ใหม่ด้วย
รุ่นนี้เท่าไหร่ครับรุ่นนี้เท่าไหร่ครับ
39เท่านั้นเอามาเซลให้นะคะ
3,900เท่านั้นครับผม
เซลให้นี่ชีฟองปกติตัวนี้43นะ
โอ้ตัวนี้สวยมากดู
ช่วงนี้
3,900โพลีเยอะนะสวยมาก
ค่ะอุ้ยชีฟองสวยมากพี่ตา
สวยมากเลยใหม่ด้วย
ดูดิโอ้โหคุ้มใหม่นี่โอ้โห
นี่ข้างล่างเป็นสะดุ้งข้างบนนี่เป็นสะดุ้งหมดเลยทั้งตัว
สะดุ้งสะดุ้ง
ใหม่มาก
ผ้าสวยก็สะดุ้งเลย
ลูกค้า กระสอบนี้สวยมากหนูบอกเลยควรเอา
ใหม่ด้วย อันนี้อะไร ออกงานจ้าออกงานผ้าพริ้ว
งานไหนฮะงานวัดปะ
แล้วเธอจะออกจ้า
พี่ตาไหนหัวไหนคะ
อ้าว
คุมไงคุม
อ๋ออันนี้สอดเอวนะคะ สอดเอวเป็นแขนอะไรนะคะเลยชายระบายตัวนี้สวยมาก
เลยอนเหรอใช่ปะ
ไขว้งานไขว้นี่
งานสรุปค่อยหรือสอเอลครับ
เออนั่นแหละ
เออควายแล้วก็ไปสอดกันแล้วกัน
ยังไงวะเนี่ยตัวนี้
โอ้โห
แก๊ป
สีแดงตัวนี้แจ่มมาก แก๊ปป้าแก๊ปผมหมดแล้วอ่ะป้า
แก๊ปไม่ใช่แก๊สฟุก
สั่งเลยมีโบ
solid ค่ะอุ้ยแบรนด์เยอะอะ
มีโอนวงโอโนวี่
แบรนด์เยอะจังเลยอ่ะลูกค้า
ไม่ด้วย
มีใครสนใจร้านลูกรีวิวไหมครับผม
อ่ะแย่ง
โอ้นี้ สวยมากขนมชั้นด้วยนะ
สวยมากชีฟองแขนระบายเป็นชั้นๆชีฟองสวย
ชั้นชั้น
โอ้โห
มาก
ชั้นชั้นชั้น
ขนมช้างขนมช้าง
สีเข้มสุดอันนี้เดรสเชิ้ตค่ะ
โอ้ยสวยอ่ะเดรสเชิ้ตสวยมาก
สีวินเทจสุด
นี่ ปักนะจ๊ะปักลูกไม้นี่ปักเลื่อม
นี่โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
นี่ดูเอวด้วยนะนี
อุ้ย่ อุ้ย
มีฟองงาม
ปากโคตรหนาอ่ะปากสวยมาก
ปากนะไม่ได้ปากปากค่ะปาก
ปากค่ะไม่ใช่ปากค่ะ ปากเลื่อมนะไม่ใช่ปากเลือด
เฮ้ยทำไมเราเป็นคนชอบบูลลี่อย่างนี้
พี่กลัวลูกค้าฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
นี่
โอ้ยลูกไม้สวยมาก
มัดโยมมัดโยม
ไม้หรอ
นี่มายองโอ้โห
หาคำเตี้ย
โอ้60แล้วจ้ะ
โหสิแล้วเหรอป่ะ
เออ
ยอมเวลาได้ไหม
60แล้ว
ปีค้างคาว
ค้างเข้าปิดนะครับ
นี่
โอ๊ยนานๆทีฟังเพลงแบบนี้นะลูกค้าเนาะ
ย้อนไป
มาขอแล้วขาวแก้วหนึ่งเด้อ
ย้อนไป ทืบลงดีกว่าไหม
มากระทืบโรงจงมา
เออ อะไรอ่ะเนี่ย
ข้างล่างก็เป็นแบบลูกไม้อย่างนี้นะคะชายลูกไม้ ยังไง
ยังไงลูกนี้ยังไงโอ้โห ตัวนี้โดนใจโก
ออกงานนะคะตัว
โน่
อือ
นี้
นเห็นไหมล่ะเก๋ไก๋
หือ
สีขาว
มาก
นี
ขาวจั๊ว
่ สวยมากครับตัวนี้
แล้วผ้าใหม่มากสะอาดด้วย
โอ้ยยาวเหยียดเลยอะ
ไอ้ฟุกมึงเห็นใช่ไหมเนี่ย
เพลงครับเพลงชัดเจนแล้วด้วย
ไปใกล้เกินเปล่า
ไม่กล้องเนี้ยไม่เห็น ประมาณ120นะคะพี่สามารถนับจำนวนจากในไลฟ์ได้เลยนะคะปกติเดรสสาวอวบประมาณ120ตัว กระสอบนี้ออกยาวเยอะมากออกยาวออกมีแขนเยอะนะคะ
ฐานยาวฐานใหญ่ครับผม
ผ้าดีผ้าใหม่สีสดแบรนด์เยอะด้วยนะคะ
ใช่สวยมากโอ้ยสีโคตรสดเลย
เอากล้องไหนก่อนเนี่ย
ก็ตัวไหนได้เขาบุหารได้อยู่ สภาพใหม่ครับลูกค้าแลกเข้ามาเด้อแลกเข้ามาเด้อ
มาก คือผ้าฉ่ำมาก
ของดีไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ
ไหนวะ นี่โพลี่ค่ะ
เอากระสอบนี้ครับ
เอาไปค่ะ
นี่ออกงานได้นะค่ะ ใหม่มากลูกค้า
ลูกค้าเอฟกระสอบนี้เนาะคุณอ้อย
ใหม่จริงสะอาดด้วย
ใหม่มากครับ
เสือโพลี่ค่ะมีแขน
เสือโพลี่โพลี่เสือนะครับ
อเล็กซานดา
เดรสเชิ้ต
ใส่เสือต้องล่าเหยื่อนะครับ
นี่ อเล็กซานดาตัวนี้ดังนะคะลูกค้า ดูสิสวยมากเอ้ยเขาเรียกอะไรไม่ใช่เสือเขาเรียกอะไรงู
งูหลาม
งูเหลือ
งูใช่ป่ะเขาเรียกงูใช่ป่ะตางูหรือเสือวะงู
เออ ใช่งู อลาคอนด้าอะไรพวกเนี้ย
เถียงกันไปเถียงกันมาไม่ได้ลิ้น
เลยอน
เสีย
งูหลาม
เพลงหายแล้วพี่
เอาทำไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ๊ยฟังเสียงหนูไปก่อนอันนี้
เดี๋ยวพี่
cotton rayon ค่ะงานปักสวยมาก
เป็นไรวะ
เป็นเดทเป็นอะไรอ่ะวันนี้พี่รีวิวมารีวิวแล้วเป็นไรอ่ะ
ยูทูบ
ชีอินค่ะ
อากงหมันไส้ไง
เอากงแกล้งเหรอ
อากงหมันไส้เสีย
ส่งไก่ไหหลำมาให้เลยนะตัวละ 800นะกงนา
เออ
กง
ก็บอกว่าไม่ได้กินนะอีดำมันกิน
ไม่รู้
กงตัวละ800 นะกง
อากงหรือตาไคร่ไม่รู้นะ ตาไคร่บอกเปิดเพลงแล้วแหละโนหูเหลือเกิน
เออไข่ลูกใจเย็น
โอ้
เดี๋ยวแม่มีน้ำแดงมา
กง
ลูกก็กินช้าหนูกินหมด
ถามจริง
จริงหนูผักทุกวัน
ชีฟอง
ฟอนชีนะฮะ
อุ้ยปิ้นสวยมากลูกค้าค่ะ ดูสิ
อือหือ
ลายสกรีนแบบกราฟิกแน่นเดสกอตค่ะนี่ต้องดูเดสกอต
โอ้ย
ช่ำ
ไม่มีเพลงแล้วไม่สนุกเลยฮะ
อะไรอีกอะ
ตะไคร้เปิดเพลงหน่อยสิลูก
ฟังเสียงหนูแทนได้ไหมคะพี่
อืม
โอ้ยลูกไม้ทั้งตัว สีแบบว่า สีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สีน้ำตาล
ดู
น้ำตากระเทียมนะฮะ
อะไรนะขออีกทีหนึ่ง พูดอะไรพี่ตาแปลให้หนูฟังดิ
<laughs>
น้ำตากระเทียมมีได้วยเหรอในโลกใบนี้
น้ำตากระเทียมแปลว่าอะไร
น้ำตากระเทยอ่ะ
น้ำตาอ้อยโอ้โหเอ้ย
น้ำตาลอ้อย
อันนี้ออกงานเกาะอกนะจ๊ะเกาะอก
เกาะโอนะฮะอย่าไปเกาะชาวบ้านเขา
นี่สวยมากลูกค้าสีม่วงแบบฉ่ำมากผ้าไหมเด้อ
ใหม่จริง
ผ้าไหมไม่ใช่ผ้าไหมแล้วอันนี้คือผ้าไหมเลยพี่ตา
อ้าวเหรอ
ตัวนี้เป็นผ้าไหมนะ
ผ้าใหม่อ่ะพี่
ผ้าไหม
ทำไม
อ๋อ
ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ
อ๋อได้ยินว่า
เอาฟังเสียงหนูไปก่อนนะ
ผ้าใหม่หรือว่าลงมาจากในห้างซะอีก
สวยมากพี่เอาลายโชว์ลูกค้าหมดแล้ว
ไปไหนวะเนี่ย
นี่ไหนหน้าไหนหลังงง อันนี้เรยอนค่ะ
ร่องเย็นนะฮะ
พี่ตาทำอะไร
อันไหนไปไหนอ่ะ
เลยอร่องเย็นนะครับ
ฟุกแล้วโทรศัพท์มันอยู่ไหนเนี่ย
ตัวใส่อยู่ในตัวไหนพี่
เปิดไมค์ใช่ปะ
รหัสนี้ก็ไม่รู้
มันจะบอกรหัสที่เปิดใช่
9513
รู้กันหมดเลย
เขาไม่ได้ยินหรอกโถ
รู้กันหมดเลยจ้ะ
นี่นะจ๊ะ
ช่างมันเถอะโทรศัพท์ไม่มีโอ้โห
มาฟอ
มาเย้าตัวนี้สวยมาก
โอ้ลายหอยลายหอยด้วยนะ
เดรสเชิ้ตค่ะเดรสเชิ้ต
ลายก้นหอยด้วย
หอยก้งนะครับ
คืออะไรอ่ะมีทั้งก้นมีทั้งหอยเลยนะลายมัน
โอ้ยชีฟองสวยมากลูก่ค้าค่ะ
นี ดูแขนก่อน
โอ้โหตัวนี้สวยมากดอกทิวลิปนะครับ
ฮะ อะไรนะ
ดอกทิวลิป
แต่ละอย่างกู
อันนี้ข้างหลัง
เครียด พูดมาแต่ละอย่าง
พูดอะไรวะ
มาแล้วครับมาแล้วครับตัวนี้โอ้โหลายฐานสวยมากครับผมตัวนี้
เลสมีฮูดด้วยนะ
ตัวนี้มันช่างสวยเหลือเกิน นี่โอ้โห
อันนี้รีดกากเพชร
ดูโอ้โหตัวนี้กาบแพ้ทั้งตัวนะครับ
ใช่ที่ไหนล่ะแค่ครึ่งตัวเท่านั้นแหละ
ครึ่งตัวนะครับผู้พี่ครับขออภัยด้วยครับผม ครึ่งตัวก็ยัง
ยาว
ยาวมาก
ทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับผม
สะดุ้งสวยมาก
โอ้โหดอกไม้สวยมากครับผม
สวยมาก
ใกล้จะหมดแล้วนะคะลูกค้า
สวยจริงลูกค้านี่ไม่ได้บิ้วเลยนะสวยจริงๆ
อยากรู้ต้อง F จ้ะ F F F
ลูกค้าไม่ได้บิวนะฮะแต่ขี้โมนิดหนึ่ง
เอาไหนแล้ววะ
นี่
พี่ตาไหนไหนหัวก็ไม่รู้เอาเจอละ
เนี่ยตัวผีเสื้อป่ะใช่ป่ะ
นั่นแหละ
นี่สวยมากชีฟอง
โอ้โห ตัวเนี้ยบอกเลยโคตรล้างค่าอ่ะสวยจัดๆเลยตัวนี้โอ้โหสวยมากสวยมาก
นกกระเรียน
โอ้โหกระเรียนโน้นะฮะกระเรียนโน้ครับผม
โทรศัพท์ในมือไม่แล้วจะต้องโทรให้ได้เดี๋ยวนะ
โอ้
โอ้โห
ไหนอะตัวนก
นกกระเรียนสงพานไปแล้วนะ
นี่ไงนก
ไหนอะพี่ดู
นี่ไงนกโอ้โหแต่ไม่รู้ไหนนกยายตาอ่ะให้ยายตาดูก่อนอ่ะยายตาอ้าวนกนะ
ขอโทษนะครับ
อ๋อ นี่
โทษนะครับวันนี้จะเสร็จไหมครับ
พระเด็ก
โอ้โหดอกไม้สวยมากครับผมดอกอะไรครับกุหลาบเปล่าหรือดอกอะไรไม่รู้
กุหลาบค่ะกุหลาบ
กุหลาบ
ไปค่ะยายตา
อ้าว โหขนาดดำยังสวยเลยจะเอาอะไรอ่ะ
ขนาดดำพื้นผ้ายังดีอ่ะ
ขนาดดำยังสวยเลย
ผ้าอยู่ไหนวะ เอ้าทำไมมันมีเยอะขนาดนี้เนี่ย เขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้ลูกค้าผ้ามันจะแบบนิ่มๆนิ่มๆ
ผ้าใส่และยีนสบายนะครับผม
ป้ายนี้จ้ะป้ายนี้ทำไมมันเหลือข้างใน
ไปเพนกวินนะครับเพนกวินครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ใหม่มากใหม่มากลูกค้าใหม่มาก